สวัสดีครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก ๆ เลยนะ น่าจะประมาณ 4 เดือนได้อยู่ ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะหายไปนานขนาดนั้น แต่ว่าโอ้โห ช่วงชีวิตก่อนหน้านี้คือมันค่อนข้างจะวุ่นวาย แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ามา challenge เราเยอะมาก ๆ เลย ก่อนหน้านี้ไม่เคยเชื่อเรื่องเบญจเพสเลยนะคุณผู้ชม จนกระทั่งย่างก้าวเข้าสู่อายุ 25 อย่างเต็มตัวเนี่ย โอ้โห ของแท้ก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยจริงๆนะครับที่หายไปนานเลยเนาะ ตอนนี้หลาย ๆ อย่างมันก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำคลิป ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน อย่าว่าบ่อย ๆ เลยเอาให้มันแบบใกล้เคียงกับที่เคยทำก่อนแล้วกัน ปกติก็ไม่ได้ทำบ่อยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยนะ วันนี้ก็มีหนึ่งในคู่ที่เรารู้สึกว่ามันพิเศษมาก ๆ นะครับ มารีวิวคุณผู้ชมได้ดูกัน ซึ่งก็คือเจ้ารองเท้าคู่นี้นั่นเอง เป็นการรีวิวแบบ Early Pair ที่เราไม่ได้ทำกันมานานมาก ๆ แล้วด้วยนะสำหรับเจ้าคู่นี้จะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับ Nike Air Force 1 G-Dragon Peaceminusone 3.0 โดยสำหรับเจ้าคู่นี้นะครับก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งระหว่าง NIKE และก็แบรนด์อย่าง Peaceminusone หรือว่า G-Dragon ควอนจียงของเรานั่นเอง ซึ่งจริงๆ ตอนเห็นข่าวเจ้ารองเท้าคู่นี้ครั้งแรกเนี่ยเราเองก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะ เพราะเราคิดว่า NIKE กับ Peaceminusone เนี่ยเขาจะจบกันไปตั้งแต่คอลเลกชันที่แล้วที่เป็นตัว Kondor 2 Panda แล้ว เพราะว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยข่าวคราวก็คือเงียบกิ๊บแล้วก็มีข่าวว่าแบบควอนจียงหรือว่า G-Dragon เนี่ยจะไปร่วมงานกับแบรนด์อื่นอะไร blah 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 ทำให้เราคิดว่าคงไม่ได้เห็นงาน collaboration ระหว่าง NIKE กับ Peaceminusone อีกแล้วแหละ เราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ทาง NIKE เนี่ยเขาหยิบโมเดลนี้กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับตัว Air Force 1 Paranoise ที่เขาออกมา โดยคอนเซปต์แล้วก็ดีไซน์ของเจ้าคู่นี้เนี่ยก็จะยังมีความใกล้เคียงกับเวอร์ชันที่ 1 แล้วก็เวอร์ชันที่ 2 ที่ออกมาก่อนหน้านี้เลย ซึ่งเจ้าคอลเลคชัน Paranoise เนี่ยเป็นหนึ่งในคอลเลคชันที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับเรื่อง story เกี่ยวกับเรื่อง inspiration การเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยของเขาเนาะโดยควอนจียงหรือว่า G-Dragon เนี่ยเขาเลือกที่จะเล่าคอนเซปต์เกี่ยวกับเสียงครับ โดยชื่อของเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันก็ประกอบด้วยคำสองคำเนาะก็คือคำว่า para กับคำว่า noise para เนี่ยแปลว่า มากนะครับ แล้วก็ noise เนี่ยแปลว่าเสียงคอนเซปต์ของเจ้ารองเท้าคู่นี้หรือว่าคอลเลกชันนี้ทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยจะมีความเกี่ยวข้องกับเสียงทั้งหมดเลย โดยทางจียงเองเนี่ยเขาก็อยากให้เสียงของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในเสียงที่ส่งต่อให้คนอื่น แล้วแบบมันเกิด inspiration มันเกิดแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอคนคนนั้นเขาได้รับอะไรดีๆไปเนี่ยเขาก็จะส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้คนอื่นต่ออันนั้นคือในเวอร์ชันที่1นะ ส่วนในเวอร์ชันที่2เนี่ยเขาก็จะมีการตีความที่แตกต่างกันออกไปเนาะ จากเวอร์ชันแรกที่เป็นการส่งต่อเสียงจากคนนึงไปสู่อีกคนนึงเนี่ย เวอร์ชันที่ 2 มันจะกลายเป็นเสียงที่เขาอยากให้เราแบบคอยย้ำเตือนตัวเองอยู่กับตัวเองนะครับทำปัจจุบันให้ดี เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะส่งต่อไปถึงอนาคตด้วยอะไรแบบนี้ แต่ว่าในเวอร์ชันที่ 3 มันก็ค่อนข้างน่าเสียดายที่ณตอนนี้ที่ผมกำลังทำรีวิวอยู่มันไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าไม่ได้มีเรื่องราวอะไรต่างๆ ถูกเล่ามาเพิ่มเติมเลย แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเจ้ารองเท้าคู่นี้ยังไม่ได้วางขายอย่างเป็นทางการนะครับ เจ้ารองเท้าคู่นี้จะวางขายในวันที่ 14 กันยายนนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทาง SASOM มากๆเลยนะครับ ที่ส่งรองเท้าดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนใครไวมากๆ ต่อมาในส่วนของดีไซน์นะครับ แน่นอนว่าเจ้ารองเท้าคู่นี้ก็ยังมีดีไซน์ที่เหมือนกับเวอร์ชันที่ 1 กับเวอร์ชันที่ 2 ที่ออกมาก่อนหน้านี้เลย ผิวเคลือบบริเวณด้านนอกของเขาเนี่ยจะเลือกใช้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งเหมือนกับตัวเวอร์ชัน 1.0 เลย อันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบเอ้ย มันจะเหมือน 1.0 หรือว่า 2.0 มากกว่ากัน เพราะว่าไอ้2เวอร์ชันที่ออกมาก่อนอันนี้ผิวเคลือบมันจะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะ ซึ่งอันนี้เท่าที่ผมดูนะ ผมรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับ 1.0 เลย ไอ้ตัวเวอร์ชันที่ 2 ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหเปิดกล่องมาปุ๊บตัวรองเท้ามันก็จะมีรอยแตกรอย crack รอยอะไรแปลกๆ บางทีแบบหลุดมาตั้งแต่ออกมาจาก NIKE เลยก็มี แต่ว่าในเวอร์ชันที่1เนี่ยโอ้โหผิวเขาจะ เรียบเนียนไม่มีรอยแตกไม่มีรอย crack แล้วลอกยากมากเวลาใส่ไปเนี่ยมันจะแบบค่อยๆลอกทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ผิวเคลือบที่เขาใช้ในตัวเวอร์ชันที่3เนี่ยเหมือนกับเวอร์ชันแรกเลย เพราะงั้นใครที่รู้สึกว่าชอบผิวเคลือบแบบเวอร์ชันที่ 1 มากกว่า แบบไม่อยากให้มันลอกเร็วเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะ ได้แบบนั้นเลยเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ตัวเชือกจะยังมาพร้อมกับเชือก oversize ที่มาพร้อมกับโลโก้ Peace Minus One ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ตัวลิ้นจะมีโลโก้ดอกเดซี่อยู่บริเวณด้านบน แล้วก็พวกรอย detail ที่เป็นพู่กันรอยสีอะไรเงี้ยอยู่ครบเลย มาถึงส่วนที่มันเปลี่ยนไปจากในเวอร์ชันที่ 1 นะครับ ก็คือตัว swoosh นั่นเอง ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาจะเลือกใช้ swoosh ที่มีสีสันแตกต่างกันออกไปทุกส่วนเลย อย่างข้างซ้ายเนี่ยด้านนอกจะเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ด้านในจะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งด้านนอกเขาจะเป็นสีเหมือนแบบหยกหยกอะสีแบบ emerald นิดนึงใช่ปะแล้วก็ด้านในจะเป็นสีเหลือง ซึ่งสีที่เขาเลือกใช้ ทั้ง 4 เฉดสีตรงนี้เนี่ย มันก็จะไปเหมือนกับตัวภาพกราฟิกที่ทางควอนจียงเขาออกแบบมาตั้งแต่ในเวอร์ชันแรกนะครับ เห็นปะตรงนี้มันจะมีคำว่า life อยู่ สีอะมันจะเหมือนกันเลยเห็นปะอันนี้เราก็อาจจะ relate ได้ว่าเขาอยากจะเอาคำว่า life ตรงเนี้ยมาใส่บนตัวรองเท้า เพราะว่าจริงๆอ่ะนอกจากคอนเซปต์ในเรื่องของ Paranoise แล้วอ่ะตัวรองเท้าคู่นี้มันยังมีอีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือเขาอยากให้ตัวรองเท้าคู่นี้มันเป็นเหมือนกับไดอารี่ ขอเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยเล่า ซึ่งไอ้เจ้ารองเท้ารุ่นเนี้ยทางควอนจียงหรือว่าทาง G-Dragon อ่ะเขาบอกว่าเขาอยากเปรียบให้มันเหมือนกับชีวิตเนาะ มันก็จะเหมือนชีวิตของเราอะที่แบบแต่ละคนอาจจะเริ่มต้นเหมือนกัน หรือว่ามีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราไปเจออะไรมาเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ของเราเหมือนกับรอย crack รอยแตกที่มันจะเกิดขึ้นบนตัวรองเท้าคู่นี้ หรือว่าอีกมุมนึงเขาก็อยากจะเปรียบให้รองเท้าคู่นี้มันเป็นเหมือนแบบไดอารี่ระหว่างเจ้าของกับตัวรองเท้าใช่ป่ะว่าแบบผ่านอะไรด้วยกันมาบ้าง เจอเหตุการณ์หนัก เจอเหตุการณ์เบาใส่เยอะใส่น้อย ทุกๆอย่างเนี่ยมันจะถูกแสดงออกมาผ่านตัวรองเท้าคู่นี้ มันอาจจะเป็นรองเท้าคู่เก่งของคุณใส่กับการทำงานใส่ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะรอย crack รอยแตกมันก็จะเกิดเยอะขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันใส่แบบทนุถนอมใส่ไม่อยากให้มันแตกมากดูแลมันอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยรอยแตกมันก็จะน้อยรอย crack มันก็จะน้อย ประมาณนี้ บางคนอาจจะไม่อินแต่ผมรู้สึกว่าผมอินนะกับคอนเซปต์ที่มันสามารถ relate ไปได้กับตัวรองเท้าแบบค่อนข้างชัดเจนอะไรแบบเนี้ยผมถึงบอกว่าไอ้เจ้ารองเท้าคู่นี้นะ แม้ว่า ดีไซน์ของมัน บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นดีไซน์ที่ขี้เกียจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมแค่เห็นมันนะผมก็ตื่นเต้นแล้ว เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ผมอินมากในแง่ของ story ในแง่ของดีไซน์ แค่มันกลับมาทำใหม่ ให้เราได้มีโอกาสซื้อมันอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชันที่มันใหม่ๆแบบเนี้ย ผมก็ตื่นเต้นแล้ว ยิ่งมันมาในช่วงที่แบบผมรู้สึกปีนี้ NIKE มันแบบ ซึมๆเหงาๆอ่ะคือ product เขาขายได้แหละ ผมรู้ว่า product เขายังขายได้ยังขายดีอยู่ แต่ในแง่ของความตื่นเต้น ในแง่ของเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาได้ดีเท่าเมื่อก่อนอ่ะ แบบดูดิ อย่างเงี้ย คือผมเล่าได้เป็นแบบครึ่งชั่วโมงอะว่ารองเท้าคู่นี้มันมีอะไรบ้าง มันมีคอนเซปต์ยังไงบ้างใช่ป่ะ แต่ว่ารองเท้าหลังๆที่จอแดนออกมา ไม่ใช่จอแดน หมายถึงรองเท้าหลังๆที่ NIKE ออกมา คือมันแบบ มันขาดสิ่งเนี้ยที่ปกติมันจะคอยเติมเต็มให้ผมแบบอินกับรองเท้าบางคู่มากขึ้น ตรงนี้มันหายไป แต่พอคู่นี้มันกลับมา แม้ว่ามันจะเป็น story เดิม มันจะดีไซน์เหมือนเดิม แต่แค่ผมเห็นมัน เรื่องพวกนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นกับเจ้ารองเท้าคู่นี้แล้วอะ ถ้าคนเคยดูรีวิวเกมเขาก็จะบอกว่าเหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของพวก detail เล็กๆ น้อยๆนะครับ พื้นตัวนี้ก็จะยังมากับพื้นของตัว Air Force One เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีลายสีลายพู่กันปาดอยู่ทั้งบริเวณ midsole ตัว outsole แล้วก็ตัว insole เนี่ยจะยังเป็นลายกราฟิกที่ทางควอนจียงเขาออกแบบมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริม ตัวนี้ก็จะมีมาให้ ในแบบที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะมีตัวป้ายอันนี้เนาะที่เป็น Peace Minus One ใช่ไหมมีเชือกแถมเป็นสีดำมาอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ จะเป็นตัว หมุดนะครับที่เอาไว้ custom ตัวรองเท้า แล้วก็กระดาษห่อจะเป็น NIKE เกาหลีแบบนี้เหมือนเดิม และแน่นอนนะครับ มาจาก SASOM ก็จะมีการ์ด Thank you แบบนี้มาให้ด้วย ตัวกล่องนะครับ อันนี้เขาจะมีการเปลี่ยนไปนิดนึงนะ จากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ที่ผมจำได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมคุ้นๆว่าไอ้ตัวเวอร์ชัน2.0 หรือว่า 1.0 เนี่ยมันจะเป็นกล่องสีดำแบบลิ้นชักเนาะที่เป็นแบบเปิดเข้าเปิดออกได้อะไรเงี้ย ซึ่งไอ้กล่องตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นกล่องที่ NIKE เขาเคยใช้สำหรับพวกสินค้าที่เป็น collab เป็นพรีเมียมอะไรอย่างงี้ป่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันจะใช้เป็นกล่องแบบลิ้นชัก แต่พอปีเนี้ยหรือว่าปีที่แล้วอ่ะเขาก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นกล่องแบบฝาเปิดแบบนี้แหละ ซึ่งผมรู้สึกว่าความพรีเมียมมันก็หายไปอ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังเป็นกล่องสีดำแล้ววะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีลายกราฟิกอยู่ทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นคำว่า Life เนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปดอกเดซี่เหมือนกับตัว insole เลย ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ detail ของเจ้ารองเท้าคู่นี้ เป็นยังไงกันบ้าง ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวอย่างที่ผมบอกไปว่าผมค่อนข้างจะเป็นแฟนสำหรับคอลเลกชันนี้อยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะมีครบบ้างไม่ครบบ้างใส่บ้างไม่ได้ใส่บ้าง แต่เราชอบใน inspiration ของมัน เราชอบในเรื่องราว เราชอบในดีไซน์ของมันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่คุณผู้ชมซื้อไปอ่ะ ทุกคนสามารถแต่งตัวคู่กับมันได้แน่นอน เพราะว่าสีของมันอ่ะโดย base หลักแล้วมันเป็นรองเท้าแบบขาวดำอ่ะมันแต่งตัวง่ายอยู่แล้ว ซึ่งไอ้พวกตัว swoosh พวกเนี้ยที่เขาทำเป็นสีสีอ่ะบางคนรู้สึกว่าแบบไม่ชอบชอบแบบที่มันเป็นแบบ 1.0 หรือว่า 2.0 ที่มันเป็นแบบสีเดียวกันมากกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ผมอะนะดันรู้สึกว่าผมชอบให้มันเป็นแบบนี้ เพราะเรารู้สึกว่า character ของควอนจียงหรือว่า G-Dragon อ่ะเขาชอบทำอะไรที่มันแบบ customize ชอบทำอะไรที่มันแบบเหมือน abstract นิดๆอ่ะซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้การที่ตัวรองเท้ามันมีแค่1สีหรือ2สีอ่ะมันไม่ค่อยตรงกับเอกลักษณ์หรือว่าไม่ค่อยตรงกับ character ของเขาเท่าไหร่ แต่ว่าพอมันเป็นสีแบบเนี้ยมันเหมือนถูก custom มันเหมือนถูกทำแบบขึ้นมาใหม่อ่ะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือตรงกับ character ของ G-Dragon จริงๆ แล้วพอเรามาใส่ดูอ่ะเรารู้สึกว่ามันแต่งตัวสนุกขึ้นว่ะสำหรับผมนะ ปีนี้มันต้องมีจริงๆมันต้องมีจริงๆอ่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยน่าจะโดนเจ้ารองเท้าคู่นี้เหมือนกันก็จดปฏิทินไว้เลยนะครับ วันที่ 14 กันยายน เจอกันที่แอปพลิเคชัน SASOM ครับ ทาง SASOM เขาบอกว่าวันที่ 14 เนี่ยจะมีดีลเด็ดให้เพื่อนๆแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่อยากรอถึงวันที่ 14 อยากที่จะมีก่อนใส่ก่อนเท่ก่อน ผมเห็นว่าใน SASOM ก็มีคนลงขายอยู่บ้างแล้วนะ เป็น Early Pair เหมือนกันนะมีอยู่บางไซส์ หรือถ้าเกิดว่าใครเห็นราคาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวว่าเดี๋ยวพอของออกมาแล้วคนซื้อเยอะราคามันจะขึ้น อยากได้ราคานี้อยากให้มันล็อกอยู่ราคานี้เป็นราคาที่ฉันรับไหวอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสั่งเป็น pre-order ไว้ก่อนก็ได้นะครับ รู้สึกว่าจะมี pre-order ลงขายอยู่ครบไซส์เลย ใครสะดวกแบบไหนก็รอจัดกันได้ แล้วก็ในส่วนของเรื่องไซส์นะครับ เกือบลืมพูดไปเลย ตัวนี้ผมแนะนำใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปบวก ไม่ต้องไปเพิ่ม ยิ่งใครที่รู้สึกว่าอยากใส่เป็นแบบไอหูกระต่ายห้อยด้านล่างเนี่ย อันนั้นเนี่ย ผมแนะนำใส่ตรงไซส์ได้เลย เพราะว่าพอร้อยแบบนั้นแล้วอะตัวรองเท้าผมรู้สึกมันจะหลวมลงนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบให้มันแบบฟิตๆหน่อย ลดครึ่งไซส์ได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะร้อยเชือกเป็นแบบนั้นนะ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ใส่เป็นตรงไซส์แล้วครับ ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ถ้าไปบวกผมรู้สึกว่ามันจะหลวมเกินไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SASOM มาติดเครื่องกันไว้ด้วยนะครับ มีดีลเด็ดรอคุณผู้ชมอยู่นะสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย